มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่โดมแล้วก็พี่ตั้มครับผมมาอีกแล้ว ตอนนั้นได้ไปรายการพี่ตั้มซาวเช็คได้มาอีกแล้วเอานุกมาอีกนะครับ
ได้นะแต่ว่าค่าตัวค่าตัวไม่มีนะตัวไม่มีนะ
พูดปากไหมครับพี่ ฮะเป็นเป็นเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเดี๋ยวเช็คคิวดูสักหน่อยแซ็คหลานเจแมม
ฮะฮะคนละแซงคนละแซงเอาเอาแซงยังแมว
มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่โดมแล้วก็พี่ตั้มครับผมมาอีกแล้ว ตอนนั้นได้ไปรายการพี่ตั้มซาวเช็คแล้วก็พี่โดมมาร้องเพลงด้วยใช่ไหมวันนั้น
Music Direct
ได้มาอีกแล้วเอานุกมาอีกนะครับ
เฮ้ยได้เลยสนุก
เอาอีกเอาอีกเดี๋ยวมาอีกนะ
เอาไป
เกินก็
รายทุกทุกรายการที่พี่ทำเลยนะ
ได้นะแต่ว่าค่าตัวค่าตัวไม่มีนะตัวไม่มีนะ
พูดปากไหมครับพี่ ฮะ
เป็นเป็นเป็นงานกีฬาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเดี๋ยวเช็คคิวดูสักหน่อย นี่อีกคนนึง
ครับสวัสดีครับ
นี่ แซ็คหลานเจแมม
ฮะฮะโมเมนต์ผมเป็นคนละคนละแซงคนละแซงเอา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 ใครสิงใครสิง
นี่ใครสิ
อันนี้แซง
นี่แซ็คชุมแพครับ
ครับผมอันนี้แซงยังแมว
อันนี้ เป็นอีกอีก อีกเทปหนึ่งที่อูฮานะ
ครับผม
อ่า
ก็ในรอบ ห้า
ดูครับ
ห้าปีนะครับ
ห้าปีครับตั้งแต่ตั้งแต่
ที่ได้ได้มีโอกาสได้มาบอกกับนุกธนดล
ตั้งแต่ไปเล่นเพลงกับพี่แซคเพลงโอ้ยเนาะเพลงพี่แซคลองกลับไปฟังดูครับโอ้ยเนาะจะมีผมอยู่ในนั้นด้วย
โอ้ยเนาะครับผม ครับ
นิดนึงเออนะครับแล้วก็ไม่ได้เจอพี่แซคอีกเลย
แม่ครับ
โอเคครับปา
โอ้ดังแล้ว
วาง วาง นี่พี่แซค
หลายอย่างมาบ่เบื่อดอก
เกมเสียหิวครับมีโอกาสได้ไปพี่ปูนะครับผมครับดูกันนะครับดูมาเชิญครับ